สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fit Food Travel Money นะครับวันนี้เราก็จะมา A-Math ออนไลน์ EP ที่ 2 กันอีกแล้วนะ ก็ตอนนี้ ranking เราตกมากเลยนะครับ หลังจาก คิดว่าส่วนหนึ่งก็ เล่นต่อเนื่องแล้วพอเบี้ยแย่ก็แย่ตามไปด้วยนะ เราก็ค่อนข้างที่จะพยายามคิดดีแล้วนะ แต่ มันก็ร่วงนะครับตอนนี้ ก็ไม่รู้จะไต่กลับขึ้นไปได้หรือเปล่านะ ตอนนี้เราก็รอห้องอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะได้ห้องไหนนะทุกคน ห้อง 2,000 กว่าก็ 1 2 เขากดมาไหมอ่ะ คือตอนนี้ก็รออยู่นะทุกคน ขออภัยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปนะทุกคนของวันเสาร์อ่ะ คือ เกิดปัญหาก็คือทำคลิปไม่ทันนะ เพราะว่าเราทำงานอยู่นะ ก็ตอนนี้ หาห้องเล่นหายากมากเลยอะ ปรับเวลาลงได้ไหม จะมีใครเข้ามาเล่นด้วยไหมเนี่ย ตอนนี้ก็ใช้เวลาหาห้องสักพักหนึ่งเลยนะ ถ้าไม่มีจะย้ายห้องแล้วนะ ไปห้องหลัก ห้องหลักเต็มหมด ห้องรอง เต็ม ห้องนี้ เอ้ย 2,000 2,000 2,000 ได้ ไปไหนแล้วอ่ะ 2,000 ไป แรกๆ หวานเจี๊ยบ ต่างกัน10เปลี่ยน2อ่ะ เปลี่ยน2ตัว เดี๋ยวนะ อันนี้ต่างกัน 1นี่ไง ได้แล้ว เปิดบิงก่อนนะทุกคน แต่ต้อง ถ้า21สุดท้ายก็ต้องเปิด ทางนี้เซฟกว่า แรกๆถือว่าสวยมากนะทุกคน ได้ไป121นะ มาแรกนี้ดูจากเครื่องหมาย4ตัวเลขในเครื่องหมายเป็น5นะ เป็นไปได้ต้องบล็อกลายนี้ให้ได้ก่อน เพราะเราเปิดเลข9ไว้ด้วย อันนี้ ต่างกัน5นั่นไงโดนไปเรียบร้อยแล้ว เขาถือแบงค์1ตัวนะ สมการ0 อันนี้เท่าไหร่ 15 เลข2ตรงนี้ 2 4 6หยอดเก็บแต้มก่อนนะทุกคน ได้มา 40 แต้ม ต่อคูณหารได้ หยอดเล่นได้ จะเป็นไปได้ต้องหยอดทั้งสองด้านนะ แต่มันก็ เป็นการเปิด พื้นที่เดี๋ยวนะ ขอคิดดีๆก่อน อันนี้ได้6 น่าจะทำตรงนี้ขึ้นไปอ่ะ 11ถ้าเราทำแบบนี้ก็เสี่ยงที่จะโดนคูณ9อยู่นะ หยอดแค่นี้ก่อนแล้วกัน อ๋อ เผื่อเอาเครื่องหมายเอาไม่หมด ค่อนข้างที่จะมีเทคนิคให้เราเล่นแล้ว บิงได้แต่จะมีที่ไหมแค่นั้นเอง ไม่มี1ช่อง สมการศูนย์ลากยาวนะตอนนี้นำอยู่ 76 แต้มนะ เดี๋ยวจะหยอดตรงนี้ชึบ ตรงข้างหน้าไม่น่าจะได้นะ ใช่ไหมข้างหน้าไม่ได้ ยกเว้นเราต้องคิดสมการอื่นถ้าเราจะเล่นข้างหน้า โดนไปก่อนเลย ชึบชึบ บิงใส่เลยดีไหม ตรงนี้ใช้คูณดีกว่า คูณน่าจะเล่นยากกว่า เปิดศูนย์ไว้ไหม เปิดศูนย์หรือเปิด10เปิด เอาศูนย์เก็บแต่อาจจะโดน L ก็ ไม่ได้ไม่ได้ หารไม่ได้ต้องสลับ มันต้องเป็นคูณ แล้วก็บวก ปุ่ม 80 กลัวโดนต่อออกไปเปิดคูณ9จัง เบี้ยแล็กเราแย่แล็กเนี่ย เราต้องหยอดด้านบน เราว่าหยอดตัดน่าจะสวยนะ 90 หารได้ 5 แต่ว่าแบบ มันไม่ได้อะ มันไม่มีที่ตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยเรากะจะบล็อกเส้นนี้ด้วย แล้วก็บล็อกคูณ2ตรงนี้ด้วย เราก็เลยอาจจะลงแบบนี้นะ ตอนนี้เกมเรานำ119 119 คะแนนนะ เกมเรานำอยู่ เราต่อไหนได้บ้าง ข้างล่างเล่นได้ไหม กำลังคิดนะทุกคน ต่อนี้ได้ โอ้ เปิดคูณ9ลังเลอยู่ ขอคิดแป๊บนึง 13 ต่อนี้ได้ แต่จะเปิดคูณยาวไว้ให้เขา มีบวก0นะ เล่นได้หลายสถานการณ์ เบี้ยเหลือ 37 ตัวนะทุกคนในถุงตอนนี้ ลังเลว่าจะไปไหนได้นะ เวนี้ เฮ้ย มาแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้เราต้องปิดคูณ4เขาก่อน อันตราย แถมเป็นการเหลือของเราที่สวยด้วย เขาได้มาตอนเนี้ยไล่มาแล้วนำอยู่ เรานำ50 แต้ม ฉีกออกไปเป็น 78 แต้มนะ แล็กเราไม่สวยละ แต่มีหยอดคูณ19ไปข้างหน้าเสี่ยงดูก็ได้นะ หยอดใส่นี่เก็บฟรีไปก่อน ก็ต้องรอดูแล็กเรื่อยๆนะทุกคนตอนนี้ ก็คลิปนี้อาจจะลงช้านิดนึงนะทุกคน ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะลงวันไหนนะครับ ถ้าทุกคนเห็น วันอาทิตย์ที่แบบเลื่อนจากวันเสาร์มาที่ไม่ได้ลงก็แปลว่าเราจะลงเลยนะ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ก็เนื่องจากมีปัญหาหลายๆอย่างทั้งเวลาไม่พอนะทุกคน เพราะว่า ช่วงนี้อ่านหนังสือสอบนะครับ แล้วก็งานค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคน ก็ต้องขออภัยนะ สำหรับคนที่คอยติดตามก็ขอบคุณมากนะครับ ตอนนี้เราก็ หยอดเก็บฟรีไปก่อน บึ้ม 37 คะแนนเลย คือด้านบนอ่ะ ป้องกันคูณ9ได้แล้ว เหลือด้านล่าง ก็ลังเลว่าเขาจะเปิดไหม แล็กนี้ที่จริงอ่ะ เราหยอด10เท่ากับ10ได้นะแบบนี้ อ้าว เขาออกห้องทุกคน เขายอมแพ้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จบภายใน10นาทีเลย
สวัสดี
ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะต้องจบแค่นี้แล้วล่ะครับ ก็คู่แข่งออกเกมนะครับ ก็ ถามว่ามันดีไหมก็ไม่ดีนะ เพราะว่า เขาเรียกว่าควรจะให้เกียรติคู่แข่งด้วยนะครับ โดยการไม่ออกเกมนะครับ ออกเกมก็เป็นการ toxic อย่างหนึ่งนะ หรือว่ามีปัญหาเน็ตหลุดหรืออะไรไม่รู้นะครับ ก็ ส่วนตัวมองว่าถ้าสมมุติว่า สู้ไม่ได้จริงๆก็ควรจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะ เบี้ยเขาอาจจะไม่ดีด้วยล่ะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน ก็สำหรับโหมดออนไลน์นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับ เท่านั้นนะ Play Store คือโหลดได้แค่ใน Android นะครับ ก็ใครอยากเข้ามาร่วมเล่นก็เข้ามาได้นะครับ ก็ทัก IG มาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องไปแล้วนะครับ เนื่องจาก หมดเวลาในการทำคลิปของผมแล้ว ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามถ้าชอบนะครับ ก็ไว้เจอกันที่งานแข่ง ที่มุกดาหารรายการที่เราจะไปแข่งรายการต่อไปไว้เจอกันครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกัน